กว่าจะมาเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟสักคู่ ผ่านขั้นตอนอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เปิดประตูต้อนรับลูกค้า ทักทายสวัสดี เชิญลูกค้านั่ง สอบถามความต้องการ เช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์เพื่อวินิจฉัยค่าสายตา ซักถามประวัติเบื้องต้น เช็คกล้ามเนื้อตา 6 มัด 8 ทิศทาง เพื่อดูว่าลูกค้าใส่เลนส์โปรเกรสซีฟได้ไหม เลือกกรอบแว่นให้เหมาะสมกับเลนส์โปรเกรสซีฟ เลือกโครงสร้างให้เหมาะกับการใช้งานและไลฟ์สไตล์ วัดค่าพารามิเตอร์กรอบแว่นให้ถูกต้อง วัดจุดประกอบ PD Segment ด้วย DigiFit เราใส่ใจลูกค้าทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ว่าคุณจะใส่เลนส์โปรเกรสซีฟไม่ได้ อยากรับคำปรึกษาเชิญที่ร้านแว่นอินเตอร์ ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่ม แล้วพบกันนะคะ